ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกับไอซ์ไอซ์ไทนะคะ วันนี้ไอซ์มีสกินแคร์ที่ต้องพูดเลยค่ะมันเป็นสกินแคร์วิเศษชัดๆ ดีเลิศประเสริฐสีมันนีเด้งมากๆจนแบบ เฮ้ยมันไม่ได้แล้วอะทุกคนจะต้องรู้จักสิ่งนี้ มันเรียกว่า fullerene ค่ะ ทุกคนเคยได้ยินกันหรือเปล่า เคยรู้จักกันไหมพูดเลยค่ะว่าไอเนี่ยไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในชีวิตนี้นะคะ แต่พอได้ยินปุ๊บ พอได้ฟังปุ๊บว่ามันทำอะไรรู้สึกว่าแบบ อะไรกันอะไรมันจะวิเศษวิโสขนาดนั้นนะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง นี่ค่ะ นี่คือหน้าตาของมันค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่า fullerene
เป็นของแบรนด์ TUNEMAKERS นะคะ มาจาก Japan come from Japan นะ
ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะ เป็นสกินแคร์ที่เอาไว้ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆ ในวงเล็บอนุมูลอิสระก็ทำให้หน้าเราแก่มากยิ่งขึ้นใช่ปะแล้วพอเราไปต่อต้านอย่างเงี้ยหน้าเรามันก็จะไม่แก่ขึ้นอะไรขึ้นนะคะ โดยหลักๆแล้วว่ามันจะช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดค่ะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าแสงแดดเนี่ยมันเป็นตัวการทำร้ายผิวที่แบบแย่มาก แย่ที่สุดของที่สุดของที่สุด เราต้องทาครีมกันแดดทุกวัน แต่ทีนี้บ้างก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากทาครีมกันแดดมันเหนียวเหนอะหนะบ้างก็รู้สึกว่าทาแล้วมีความหน้าขาววอกขึ้นมาไม่อยากทา สิ่งนี้มันคือมาทดแทนครีมกันแดดได้เลยแบบได้เลยค่ะ และเขาบอกว่ามันดีกว่าครีมกันแดดด้วยซ้ำไป ปกติกันแดดก็จะมี
เอส พี เอฟ พี เอ นู่นนี่นั่นกันรังสี ยู วี นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเป็นการปกป้องผิวเข้าไปในเซลล์เลยอะมันทำให้ผิวเราแบบกันแดดจากภายใน คือพูดจริงเลยเขาบอกมาไม่ได้คิดเองด้วย คือเขาบอกว่ามันช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดจากภายข้างในเซลล์เลยอะให้เซลล์ของเราเนี่ยมันปกป้องแสงแดด ให้แสงแดดเนี่ยทำอะไรผิวของเราไม่ได้ เมลานงเมลานินอย่างเงี้ยจะไม่เกิด หน้าจะไม่ดำ จะไม่เป็นจุดด่างดำ จะไม่เป็นฝ้า จะไม่เป็นกระ แล้วก็กันได้ตั้งแต่เช้าจนหลดเย็นไม่ต้องมาเติมกันแดดระหว่างวัน คุณพระทำไมมันถึงดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนี้ทำไมเพิ่งรู้จักสิ่งนี้ คือมันบ้าบอมากจริงๆอะคือมันเป็นนวัตกรรมจริงๆอะคือแบบ คือดีอะผิวหมองคล้ำจุดด่างดำริ้วรอยรูขุมขนกว้างหน้าเมือกหน้าเย้ยหน้าย้อยอะไรก็ตามที่มันเป็นความร้ายกาจที่เกิดจากแดดอะตัวนี้สามารถป้องกันผิวจากความร้ายกาจนั้นได้หมดเลย และที่บ้าบอมากกว่านั้นคือว่าเนื้อของมันคือดีงามมาก มีความเป็นน้ำใสไหลแจ๋วไปเลย พอทาแล้วบนผิวอะเฮ้ยหายไปเลย ไม่รู้สึกอะไรบนผิวเลยเบาสบายหน้ามากๆ ไม่เหมือนกันแดด เหมือนเอาน้ำเปล่ามาทาหน้า แต่คือมันไม่ใช่น้ำเปล่าหรอกว่ามันมีแบบมี texture นิดนึง แต่คือมันแบบมันหายไปเลยอะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้หมดเลยอะแต่กับคุณสมบัติดีงามแบบเมื่อกี้อะนี่มันวิเศษชัดๆเห็นไหมบอกแล้วมันวิเศษมากจริงๆ มันแบบ
บ้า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 นี่มันบ้าบอสิ้นดี
ไม่เป็นนวัตกรรมมากๆจริงๆ คือมันแบบดีมากเลยอะอ๋อ และที่เหมือนก็คือนะ
สมมติว่าวันนี้เราลืมทากันแดดใช่ปะแล้วคือกลับมาแล้วแบบเฮ้ยหน้าฉันจะต้องพังจะต้องไหม้แน่เลย เราสามารถทาเนี่ยย้อนหลังได้
มันจะช่วยปลอบประโลมผิวเราทำให้ผิวหน้าของเราที่มันมีการสึกหรอระหว่างวันจากแดดอะมันแบบดีขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนการแบบฟื้นฟูเซลล์ผิวอะไรเงี้ย คือแบบ
ไม่มีคำจะพูดคือมันดีมากจริงๆนะคะ
มาถึงวิธีการใช้ก็จะขอบอกแถวว่าง่ายมากๆจริงๆคือใช้ตอนเช้าตอนเย็นนั่นแหละเป็นสกินแคร์ของเราไปได้เลย แต่มันก็จะมีทิปส์ในการใช้อยู่เหมือนกันนะคะ เช่นเราใช้ผสมกับกันแดดที่เรามีอยู่แล้วก็ได้เป็นการเสริมประสิทธิภาพให้กันแดดของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้น
ก็ใช้กันแดดปกติของเราแหละแล้วก็หยดหยดนี้ลงไปสักสองสามหยดผสมผสมแล้วก็ทาเลยหน้าของเราแดดเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้เด็ดขาดทั้งผิวชั้นในชั้นนอกชั้นกลางชั้นอะไรเนี่ยทำไม่ได้เลย
หรือสองใช้ไปกับสกินแคร์ที่เราใช้อยู่ปกติ
ไม่ว่าจะเป็นโลชั่น essence เซรั่มหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยใช้ผสมไปได้เลยนะคะ
ก็ช่วยผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นลดการอักเสบต่างๆทำให้ผิวเรามันแบบเออแข็งแรง strong มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือ สาม อันนี้เด็ดมากใช้ผสมกับ cleanser ที่เราใช้ตอนเช้า
ผสมลงไปลงไปปุ๊บนะคะสักสองสามหยดก็พอ
มันจะทำให้เวลาเราล้างหน้าเสร็จอะรูขุมขนเรามันแบบหายไป คือรูขุมขนจะเล็กลง ซึ่งมันแบบ เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาใช่ไหมคะ หน้าที่แบบดูไม่มีรูขุมขนอะอันเนี้ยใช้ล้างหน้าตอนเช้ามันจะช่วยได้เลย หรือสุดท้ายสายมาสก์อย่างเราสามารถผสมไปกับมาสก์
ไม่ว่าจะเป็นมาร์คแผ่นมาร์คกระปุกมาร์คนู่นนี่นั่นสามารถผสมนี้ลงไปได้มันจะทำให้มาร์คของเราได้มีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นทำให้หน้าของเรามันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
เรียกง่ายว่าใช้ยังไงก็ได้ ขอแค่ได้ใช้เหอะ ผสมกับอะไรก็ได้ที่มีอยู่ใช้ไปเหอะ น่าจะดีขึ้นเองนะคะอะไรที่นี้เขาไม่ได้มาคนเดียวด้วยค่ะ เขามากับเพื่อนอีกหนึ่งคน หน้าตาเหมือนกันเกือบจะเป๊ะเลย ต้องตั้งใจอ่านว่าอันนี้เป็น vc ยี่สิบ คือเป็นวิตามิน ซี ยี่สิบ นั่นเอง วิตามิน ซี ยี่สิบ คืออะไร ก็คือวิตามิน ซี นั่นแหละค่ะ ซึ่งวิตามิน ซี เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่ามันทำให้หน้าของเราเนี่ยใสมากยิ่งขึ้น คือไม่ได้ขาวนะ แต่ว่าใส และที่นี้ด้วยความเป็นสกินแคร์วิเศษ เขาก็ไม่ได้เป็นวิตามินซีธรรมดาธรรมดาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขามีการใส่เทคโนโลยีที่มันทำให้เข้มข้นมากขึ้นบำรุงผิวได้ดียิ่งขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้น หน้าใสยิ่งขึ้น แต่ว่าไม่ระคายเคือง ปกติแล้วว่าเวลาเราใช้วิตามินซีมันจะมีความรู้สึกว่าแบบ
ยิบยิบหรือว่าแสบๆหรือว่าอะไรยังไงหน่อยใช่ไหมคะ
แต่ว่าอันเนี้ยไม่เป็นเลยอ่อนโยนต่อผิวมากๆ
มีความเป็นเหมือนน้ำเปล่าอีกแล้วนะคะ
ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีสารกันเสีย แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย แล้วก็ไม่แพ้ด้วย ใช้ได้แม้ผิวแพ้ง่ายนะคะตัวนี้ ซึ่งใช้จะยังไงใช่ไหมก็วิตามินซีนี่ก็ช่วยให้หน้าขาวใสมากยิ่งขึ้น รูขุมขนเล็กลงจุดด่างดำไม่มี ผิวดี ผิวเนียน ผิวใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยวิธีการใช้ก็ง่ายๆเหมือนกันเลยค่ะ เราสามารถผสมไปกับสกินแคร์ที่เรามีอยู่แล้วได้เลย ไม่ต้องเลิกใช้ไม่ต้องโยนทิ้ง
หรือใครใครใช้เดี่ยวๆก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันหรือใครใครใช้สองอันผสมกันก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันซึ่งมันก็จะดีด้วยค่ะใช้สองอันผสมกันคือแบบวิเศษเจอวิเศษคือกลายเป็นซุปเปอร์มหาอภิมหาวิเศษไปเลยนะคะ
น่าจะต้องดีมากแน่ๆ ซึ่งนี่ไอก็ลองมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีจริงๆมันบ้าบอมากเลยมันคืออะไรก็ไม่รู้จะต้องเอามาบอกต่ออย่างนี้นะคะอ่ะแล้วเห็นขวดจิ๋วแบบนี้จะต้องคิดว่าแบบเฮ้ยใช้ได้แป๊บเดียวแน่ๆเลยหรือเปล่า ขอบอกว่าไม่เลยค่ะขวดเล็กแบบนี้เนี่ยสิบมิลลิลิตรสามารถใช้ได้นานประมาณห้าสิบวันหรือเกือบสองเดือนนั่นเอง ใช้ตอนเช้าตอนเย็นวันละสองหยดตึ๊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 ดอย่างเงี้ยใช้ได้นานมาก มาถึงจุดที่วัดใจที่สุดนั่นก็คือราคานั่นเองค่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่าวิเศษขนาดนี้มันจะต้องขวดละหมื่นละแสนหรือเปล่า ไอขอบอกเลยค่ะว่าราคาเนี่ยมันมีหลากหลายแล้วแต่สูตรกันไปนะคะ โดยที่เริ่มต้นประมาณ ห้าหกร้อยบาทไปจนถึงพันกว่าบาท ซึ่งเรียกได้ว่าไม่แพงเลยกับคุณสมบัติที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นี่คือมันโอเคมากจริงๆนะคะ ส่วนสถานที่ขายทุกคนสามารถไปหาซื้อกันได้ในประเทศไทยนะคะ ที่มัตสึโมโตะนั่นเอง ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามแดนไปถึงญี่ปุ่นแต่อย่างใดนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักสกินแคร์วิเศษที่ชื่อว่า fullerene ที่มาอธิบายให้ฟังกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อกันดูได้
วิเศษจริงๆ ไอพูดเลย ถ้าใครไปซื้อมาลองใช้ได้ผลดีไม่ดียังไงสามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะคะ
สำหรับวันนี้ไอไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ